เป็นเพราะไอ้เอ้ยเอาใครเปิดไฟวะ
เรา
เอาไอ้ปึ้มปึ้มมาตีเปล่าวะไม่รู้อ่ะ
บึ้มบึ้มมันจะไปมันจะมาได้ไงวะ
เนี่ยมันอยู่ด้านขวากูแต่ตอนแรกมันกลางดูอยู่นั่นเห็นไหม
ใช่เหรอมันเป็นหุ่นเฉยเปล่า
ใช่
เชียร์บอม
แต่แบบล้นล้น
บอมบูเดโลมาบอมบูเดโลมาบอมบูเดโลมาไม่เชื่อมึงไปดูเลย
แบบมันล้นรัวเลย รอเดี๋ยวรอมันรอมันรอรอได้เสียงเดินเสียงเดินเสียงเดินมาจะได้ปิดเลย
บอมบูเดโลมาแล้วเออ
ปิดเลย
ดูดิคาปูชิน่ายังไม่ไป
ยัง
เอ้ยบักไงมันบักมันบักเราบัก
เชื่อมือจัด
คาปูชิน่าไปยังไปแล้ว
โอเคโอเค เปิดเลยพังเปิด แน่ใจนะเออ มึงดูเออว่าไปเปล่ามึงดูว่ามึงดูว่าไปเปล่ามึงดูมึงดูมึงดู
อยู่ไหนวะ ตัวอะไรอ่ะ
อือหือ
เราเราดูกล้องมันไปแล้วดูกล้องมันไปแล้วเองเราดูกล้องมันไปหมดแล้วเองเราดูกล้องไปหมดแล้ว
ไปก็เฮียแล้วโห
โอ้เจ็บไอ้เหี้ย
ไอเออเกือบครับ
ไอ้เหี้ย
อยู่ตรงว่าอยู่อยู่แคมอยู่แคมสี่ ตอนนี้ตอนนั้นไล่อยู่ตอนนี้ตอนนั้นไล่อยู่
ทุงทุงมาแล้ว
ตอนนี้ตอนนั้นไปแล้วปิดเลยปิดเลย
เออทุงทุงอยู่ตรงนี้เออ มาดู
เดี๋ยวนั้นน่ะตรงตรงตรงเจ้าหัว
เออเห็นกัน
เออพยายามพยายามอย่าใช้ไฟอย่าใช้ไฟมาก
แบตเหลือสิบหกเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเออมาสองตัวเลยเหรอคาปูชิน่ากับตุงตุงมา
เอ้ย
ตอนนี้ตัวละไล่อยู่ตอนนี้ตัวละไล่อยู่
หมายควายว่าไงโอ้โห
ชิบหายแล้ว นายสงสัยพวกเราต้องนิ่งไว้แล้วว่ะ
นิ่งไว้
เฮ้ยตอนนี้ตัวละหายปิดละเปิดเลย
สวยเปิดเอ้ยใช้แบตอย่าใช้แบตห้ามห้าม
โอ้ยตาเล็กก็ไม่อยู่เหี้ยแล้วไอ้เชี่ย
ไปเลยกูรู้สิ
ไอ้สัตว์
อย่าขยับ
นี่โอ้ย
พวกกูจะรอดป่าวะรอบนี้
จะรอดไหมจะรอดไหมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
น่ากลัวค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจำเสียถึงเซลไล่เลยนะ
รีบๆเจ็ดโมงเช้าเลยว่ารีบๆเลย
เร็วแล้วมันจ้าเฮ้ยรอดแล้ว
เฮ้ยรอดรอดไอ้เหี้ยรอด
รอดเอ้ย
รอดเด้ รอดเฉยรอดเฉยไอ้สัส
นี่
รอดตายห่าเลย
โอ้ตายเลยตายเลย
เดี๋ยวฟ้า มา
เอ้ยนายห้ามานายห้า
ไปไหนห้า
เฮีย เอาเล่นรัวๆเลยว่ะไอไอไอเต๋อไอเต๋อไอไอลูกคุณมึงตัดต่อนานๆเลยนะทุกคน
ต่อต่อแน่นอนแหละไอ้
อืม
ต่อต่อให้แบบแค่สิบห้านาทีก็พอเลยเว้ย
โอ้ชิตโฮลี่ฟัก
ไอ้ไหนเนี่ยได้ยากแล้วเองก็ก็เล่นบัฟไม่ได้ละมา เนี่ย
เออเออพยายามอย่าใช้แบบห้ามห้ามเลย ใครใช้เออใครใช้อยู่ไม่มีใช่ไหม
เราไม่ได้ใช้เลยเราไม่ใช้เราไม่ได้ใช้เลยมันนี่มันลดแล้วมันมันมันลดช้าลงไหมมันลดช้าลงไหมโอเคดูซามูไรอยู่
อ่ะหมายความว่าไงนะ
ทางขวา
เออไม่ต้องปิดยังไม่ต้องปิด เฮ้ยตัวอะไรวะเสียงอะไรวะ เออค่ะ
อ๋อเดี๋ยวใช่ใช่ใช่เสียงไอ้มันมีไอ้มันมีห้องไอ้ห้องแคมเจ็ดอะ
ไอ้เหี้ยคาปูชิน่ามาคาปูชิน่ามาเออคาปูชิน่ามาคาปูชิน่ามา
แคมหก แคมหกยังไม่เปิดแคมหกยังไม่เปิดแคมหก
โคตร
มันว่าไปข้างหลังแล้ว
ชีน่ามา
ไปยังวะดูดิ
ด้านซ้ายคิวกายมาด้านซ้ายไม่มีบ็อกซี่หรือว่าตัวอะไรเลย
คาคาปูชิน่ายังไม่ไปคาปูชิน่ายังไม่ไป
เหมือนเหมือนบ็อกซี่จะมาแค่ทางซ้ายแต่ตัวแต่แต่ใน Game จริงอะถ้าไปใน Freddy จริงอะไม่มาสองทางเลยเว้ย
นะฮะ
เออ
เอออะ Game ไม่กล่าวอะ
ใช่เหรอ
บูมดูดินิว
ใช่เหรอ
เจ็ดหกแล้วเหรอวะ
กูไม่ค่อยแน่ใจเอ้ยเชี่ยแม่งยังไม่ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยบูมมาที่กลางมา เราเราเราดูอะ
ตาลาเล่ก็มา
ตาไล่ตัวแล้วต้องมา
คุณเตรียมตัวปิดเตรียมตัวปิด มาแล้ว
มามามา
ดูแคมแป๊บ เฮ้ยคาปูชิน่าไปแล้ว
คาปูชิโน่ไปแล้ว ยังอยู่ยังอยู่
มึงเข้า เอ เอ ฟ เค ปะ
ไปยังวะ ไปแล้วคาปูชิโน่ไปแล้ว ก็คาปูชิโน่
เฮ้ยคาปูชิน่า
รอก่อนรอก่อนมาใกล้ๆ
บอมมาบอมมาบอมมา
รอก่อนรอก่อนให้กูกูรอ พอได้ยินเสียงก็ปิดเลย อะไรตัวละอยู่ตรงนู้นเหมือนกัน คาปูชิโน่
เฮ้ยโอเค เฮ้ยนี่ไงมันมาจริง คลิปยี่สิบสี่นาทีแล้วเนี่ย
ตาลาตาลาล่ามาตาลาตัวลาล่ามาตัวอยู่เอเอเอลุงซากุระก็อยู่ทางขวา
บอมใกล้มาแล้วนาย เรียบร้อยนายตาลาเล่ไปแล้วตาลาเล่ไปแล้ว
กดได้กดเลย ทุนโซไล่อยู่นะขวา
เชี่ยไปหมด
ยิบหายยิบหาย
ชิบหายแล้วภาวนา
ข้าวชิบหายเลยข้าว
ตายแล้วชิบหายแล้วไอ้ข้ามันเอฟเค
อ้าวไอ้เปิดแล้ว
โอ้เชี่ยป้า
หกโมง please หกโมง please
ถึงไร bro พี่ชายอย่าฆ่าผมเลย bro please อย่าทำอะไรอย่าทำร้ายร่างกายผมเลย ได้โปรดเถอะขอร้อง
please หกโมง please มันจะไม่หกโมงเลย
เออพวกเราตายว่ะ
เฮ้ย
ไม
โอ้หกโมงไม่ทันหกไม่ทันหกโมงไม่ทัน
่ เออไม่ทัน เศร้าอ่ะ เออตายหมดเลย โอ
โอ้
้ยยิงควงตาย
ตาย เอ้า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 
เอ้า
เอ้า เอ๊ะชนะเฉยเอ้าเอ้าไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้า เอ้าให้ชนะเฉย
What the fuck
เอ้าตายโอ้ยอ้าวเอ้าชนะเฉยฮะ
เอ้า เอ้า ไหนหกไอ้สัตว์ไหนหกไหนหกมาไอ้เหี้ยเลยเฮียไหนหกไหนหกมึงรีบมาเร็วไอ้ข้าวไอ้ข้าวไอ้ข้าวข้าวสุดท้าย เดี๋ยวให้ข้าวหน่อยเดี๋ยวให้ข้าวหน่อย ให้ข้าวเข้าก่อนเลยให้ข้าวเข้าก่อนจะได้จะได้รีบ
อ่าค่ะ
เนี่ย เข้ามายังวะผมยังไม่มา
ยัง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 ไม่โอเคเลย
เออไม่ได้ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ฟัก
คาปูชิโน่ก็หาย บูเมโร่กลางเดินมา อะไรเลยละ
อุ้ยบาเลรีน่าคาปูชิน่ามาว่ะ
เอาแล้ว
นายบาเลรีน่ามา มันมันแล้วอยู่ดีพวกเราชนะเฉยว่าพวกเรามี plot armor
เร็ว
เฮ้ย
อืมอืมอืม อืมไปยัง อื
โอ้โหเต็มหน้าเต็มตาเลย
ม
นะ
โอ้ยอย่าทุบอย่าทุบ พวกเราจะชนะเกมนี้แบบ easy อ่ะ บาเลรีน่าไปยัง
ดูให้เต็มตา ยังไม่ไป
โอ้ยหักเองไอ้หักเองก็รวย ถ้าเขาชิโน่อยู่ตรงกระจกเลยใช่ไหมโอ้รีบปิดเว้ยให้ให้ให้รีบปิดเลย
อ๋อโอเค โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างหลังร้อยมันโผล่ในกระจกก่อน
เฮ้ยชิดชิดชิด
ตอนแรกตอนแรกมาอย่างอย่าง
หมายหมายถึงอะคาปูชิโน่ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยว
เขาชิโน่อยู่ด้านหลังเอง
โอ้คาปูชิโน่มาแล้วฮะ หลังเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อนมันต้องขึ้นกระจกเองมันต้องขึ้นกระจกมันขึ้นกระจกเว้ย
มันกระจกห่าเลยเอ้ยเดี๋ยวมันจะฆ่ากวน
เนี่ยมัน
โอ้ยเจ็ดไอ้เหี้ย
มันขึ้นกระจกมึงเมื่อกี้มันขึ้นกระจกแล้วเมื่อกี้มันขึ้นกระจกเว้ยถ้ามันขึ้นกระจกแปลว่าจะมาเว้ย
อ้าตอนพวกเราตายกันหมดเลยดิ
รอก่อนเอฟเคก่อน
เออเฮ้ย ไม่พวกเราตาย
อ๋อเว้ยเว้ยมึงรู้แล้วเว้ยถ้าไอ้ถ้ามันถ้ามีตัวสักตัวนึงอ่ะมันขึ้นกระจกแล้วใช่ไหมเราก็ไปอยู่ตรงมันเว้ยแล้วคือเปิดเปิดไฟเพื่อเช็คว่ามันไปยัง
อือฮะ
ถ้าถ้าถ้ามันยิงถ้ามันยิงอะไรใช่ไหมมันจะไม่ยอมไปเว้ย
อ๋อ
เรียบร้อยพวกเรา
ไป
ทำไมพวกเราเรตติ้งดีวะ
part นี้ก็มีแค่นี้กันแหละ
เออ
เออทีนี้เอ็ม
เดี๋ยว part หน้ามาต่อ
เอ็ม
เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะตีท้ายออกมาดิ
เดี๋ยวอ่ะฮะฮะ
part หน้า
<laughs> เดี๋ยว part หน้าพวก
ไม่ต้องแล้ว
พันหน้าพันหน้าพันหน้า
เรา part หน้าพวกเราต้องชนะให้ได้แล้วเกมนี้จำไว้ก่อนเถอะไอ้ตุง
เออ
ไปออกเกมเลยออกเกมเลย
เอ้ย ไปไปไป
ไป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 
บายครับคนดูแค่นี้แหละไอ้ไอ้ตุงส้นตีนเอ้ยไอ้ตุงส้นตีนกูจะไปใช้วุฒเทคแทนละ